ก็มีคนดู หกเปอร์เซ็นต์ที่ติดตามผมแล้ว อีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ติดตามผม ฝากกดติดตามด้วยเพื่อผมมีกำลังใจให้ลงคลิปต่อๆไป
ก็สวัสดีครับผม อยู่กับผมช่อง วันนี้ผมจะมาเล่นในแมป ถ้าทุกคนเข้าในแมปนี้แล้วก็ต้องคิดเพื่อสู้กับพวกนี้
ไอ้กากมาสู้กับกูไหม
เข้ามาไม่ทันไรให้มาสู้แล้ว ขอสู้หน่อยละกัน
เห็นตัวฉันแบบนี้ฉันก็แข็งแรงนะ
โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝากค่ะ
โอ้โห นี่ร้านดัมเบลเหรอ มาแล้วไอ้หนุ่ม
ก็มาสิคะ
โอ้ ทำไมยกช้าจังเลยนั่น ไม่ไหวจริงๆ
ฉันยอมแพ้แล้ว
ถ้วยก็ครบสามอันแล้วสุ่มไข่ธรรมดาได้แล้ว คูณแค่ หนึ่งจุดห้า ว่ะคนดู ตอนนี้ผมก็มีค่าพลังอยู่ หนึ่งพัน แล้ว สู้กับหมอนี่ได้แล้ว ชนะได้ห้าถ้วยเลยคนดู
แค่หาถ้วยเองทำไรได้
ได้คอยดูนะ ไอ้แชมป์นู
ได้แค่นั้นเหรอ
ตามคำขอครับจารย์
ได้แค่นี้เองเหรอตะเกียบ
รอผมแป๊บ มาผมพร้อมละจาน สุดท้ายจานก็ต้องแพ้ผม
ไม่มีทางหรอก
horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number,
อาจารย์โคนักเกียน จานที่จะแล้ว พอเธอนักเกียนอาจารย์เนี่ยแล้ว
ไม่หยุดครับจารย์ จารย์ท้าผมเองไม่ใช่เหรอ
มากับฉันมา
ฉันลองอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไอ้หนูมาลองกับฉันหน่อยไหม
ได้เลยพี่ชาย ไว้ผมมาใหม่นะ
นึกว่าจะแน่กระจอกจัง
คอยดู
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
มาผมพร้อมละ
Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ไปฝึกมาใหม่นะ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
เดี๋ยวก็ถึงตามึง
มาเลยไม่ได้กลัว
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
แกพร้อมไหม
พร้อมตลอดแหละ ยกให้มันเร็วๆหน่อยดิ
ฉันก็พยายามอยู่นี่ไง
โอ้กระจอกชิ
นี่มันแค่จุดเริ่มต้น
ฮะ